แต้วก็อยากจะนำเสนอรถสวยๆนะคะ แล้วก็รถบ้านมือเดียวกันเลยทีเดียวนะคะ กล้อง 360 องศากันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าระบบเนี่ยขับขี่ความปลอดภัยให้ไปเลย 100%นะคะ ด้านบนนะคะเรามีหลุมแอร์นะคะจำนวน 4 หลุมนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งด้านหลังนะคะ สวัสดีค่ะ คิดถึงกันหรือเปล่านะคะ กับเซลแต้วนะคะ บอยรถบ้านนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแน่นอนวันนี้เรามาพบกับเซลแต้วนะคะ ก็ต้องมีอะไรที่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นรถคันแรกแห่งปี 2022 เลยนะคะสำหรับ Nissan Terra 2.3 VL ค่ะ นะคะ วันนี้นะคะก็จะต้องมาบอกก่อนเลยว่า Nissan Terra เนี่ยไม่ได้เป็นรถที่หาง่ายตามท้องตลาดแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แต้วก็อยากจะนำเสนอรถสวยๆนะคะ แล้วก็รถบ้านมือเดียวกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับนะคะ ไฟของเขานะคะก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ตัดด้วยกระจังหน้าโครเมียมนั่นเองนะคะ แน่นอนโลโก้ของนิสสันนะคะ สวยๆกลมๆแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญก็คือมีไฟตัดหมอกแล้วเรียบร้อยสำหรับคันนี้แต่บอกว่าได้มาถือว่าเป็นตัวท็อปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนิดนึงว่าฟังก์ชันของเขาเนี่ยมันสวยแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเรารีวิวตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็คือกระจกนะคะมีไฟแล้วแต่ต้องบอกว่ามีกล้อง 360 องศากันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าระบบเนี่ยขับขี่ความปลอดภัยให้ไปเลย 100%นะคะ มือจับก็จะเป็นสไตล์โครเมียมแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราพาดูด้านในนิดนึงนะคะ สำหรับนี่เลยนะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะครบครันด้วยในส่วนของหน้าจอนำทางนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ก็เป็นระบบ cruise control นะคะ หรือระบบควบคุมความเร็วนะคะ และที่สำคัญแน่นอนกุญแจมาในลักษณะนี้นะคะ ก็เท่ากับต้องเป็นปุ่มสตาร์ทเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทแป๊บหนึ่งนะคะ นะคะ บอกเลยว่าสภาพ 100% นะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ งานดีเลยสำหรับคันนี้นะคะ เบาะนะคะ ถ้าเป็นตัวธรรมดาเราต้องพับเบาะเอง ถ้าสำหรับคันนี้ก็คือเรากดปุ่มได้เลยนะคะ ก็ทีเดียวเลย เบาะของเขาก็จะพับเองอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคุ้มค่ามากเลยในการที่เราจะเลือกรถนะคะ Nissan Terra คันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันบ้างเนาะเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องแป๊บหนึ่งนะคะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ด้านหลังก็เป็นสไตล์นี้เลยนะคะ ตัวนี้จะต้องบอกว่ารูปแบบของเบาะนะคะ ซึ่งเขาจะแตกต่างกับ SUV ทั่วไปนะคะ จะมีการเดินด้ายนะคะ รอบคันเพื่อกระชับนะคะ คือสวยมากเงาเลยนะคะฝั่งนู้นเราพับเบาะไว้ ตัวนี้เราไม่ได้พับเนาะ ระบบนะคะ จะต้องบอกก่อนว่าเป็นแอร์ คนด้านหลังนั่งสบายและด้านบนนะคะ เรามีหลุมแอร์นะคะจำนวน 4 หลุมนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งด้านหลังนะคะ หน้าจอสามารถใช้งานได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ SUV สักคันในราคาประหยัดประหยัดและปีใหม่นะคะ ก็มาจัดเป็น Nissan Terra ของเราได้เลยนะคะ นี่เลย ด้านหลังของเขาก็จะเป็นสไตล์นี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นเซ็นเซอร์นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีการลูกเล่นติด Kevlar ด้านล่างสวยๆ น่ารักเลยนะคะ โลโก้ของเขาก็ชัดเจนเหมือนเดิมด้านหลังนะคะ Terra นะคะ ก็เป็นสไตล์นี้เลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคุ้มค่านะคะ แล้วก็คุ้มราคานะคะ บอกเลยว่า 1 ปีมีครั้งเดียวนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาแจ้งรายละเอียดและเงื่อนไขกันนิดหนึ่งนะคะ ว่ารถสวยขนาดนี้สภาพ 99.9% บอยรถบ้านของเราจะตั้งขายในราคาแพงหรือว่าสมเหตุสมผลแค่ไหนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2018 บอยรถบ้านของเรานะคะ ตั้งขายเพียงราคา 799,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้หลายท่านอาจจะอยากรู้ว่าราคาเรทนี้ค่างวดจะเท่าไหร่ในกรณีฟรีดาวน์นะคะ สามารถใช้เรทผ่อนในค่างวด 13,000 บาทกันได้เลยนะคะ แต่อย่าลืมว่านี่คือรถ SUV 7 ที่นั่งนะคะสำหรับวันนี้ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถกดเข้าลิงก์นะคะ หรือ YouTube ของบอยรถบ้าน หรือเพจบอยรถบ้านทั้ง 4 สาขาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แต้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย